สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวน้องชมพูนะฮะวันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับ เพิ่งทำเสร็จ นี่เลย สวยๆเลยนะครับ แจ่มเลย นะครับ นี่อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับคันนี้ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉิน ไฟแต่งไฟเบรกไฟหรี่มีหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูระบบกันเลย นะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ เดิมก็จะสามารถเปิดที่รีโมทก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดที่สวิตช์กุญแจก็ได้ นี่มีไมค์ให้ด้วยนะฮะ มีไมค์บอกเกียร์สองเกียร์สามนะฮะเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามหนึ่งสองสามนี่นะครับ นี่เลยก็จะมีความเร็วด้วยนะครับ อันนี้ไฟไฟฉุกเฉินนะฮะ นี่ไฟฉุกเฉินอ๋ออันนี้ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวอยู่ เลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา นี่นะครับไฟเลี้ยวขวาข้างหน้าก็จะเป็น ไฟเลี้ยวตาแมวอย่างนี้นะครับ เลย ไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินก็มีครับนี่เลยขึ้นหน้าจอเหมือนกันครับ ไฟฉุกเฉินหรือไฟพาหมากเราเองนะครับก็จะประมาณนี้ หน้าหลัง นะครับ นี่เลย โอเค แล้วก็ไฟเบรก นี่นะครับก็จะสว่างขึ้นมานิดนึงนี่ ไฟเบรกนะครับแต่ยังไม่ได้ใส่นะครับเหลือแต่แต่ที่ยังไม่ได้ใส่ ประมาณนี้ แล้วก็บอร์ดไฟนะฮะ ออกแบบเอง นะครับ จะประมาณนี้ แบตเตอรี่แบตเตอรี่เจ็ดสิบสองโวลต์นะครับเจ็ดสิบสองโวลต์สี่สิบแอมป์นะครับ เจ็ดสิบสองโวลต์สี่สิบแอมป์มอเตอร์ขับหน้าหลังนะครับ สามพัน คูณสองก็ หกพัน วัตต์นะฮะ จะประมาณนี้ ดิสน้ำมันนะฮะ เป็นดิสน้ำมันปั๊มเบรกเป็นปั๊มน้ำมันนะฮะ ปั๊มน้ำมันทั้งหมดเลยนะครับ คันนี้ผมก็เอาของจากโครงคันนี้นะครับถ้าท่านใดที่เคยดูรถผมนะฮะ ผมเอาจากคันนี้ ย้ายมาใส่คันนี้นะครับแล้วก็แต่ง นิดหน่อยครับ แต่งเพิ่มนิดหน่อย คันนั้นน้ำหนักครับน้ำหนักเยอะไปครับไม่ไหว หนักมาก คันนั้นน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบกิโลครับ เจ็ดสิบกิโลรวมทั้งรถทั้งหมดเลยนะฮะ แต่คันนี้ช่างดูแล้วเมื่อกี้นี้ ลดมาเยอะเลยเหลือห้าสิบสองโลนะฮะ รวมรถทั้งหมดเหลือห้าสิบสองโลนะครับ นั่นแล้วอันนี้ก็สวิตช์ไฟหน้าเรา นี่ไฟหน้าเรายังเป็นไฟนี้อยู่ ครับ ใส่หลอดเดียวก่อนนะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอาลองไปเทสขี่ดูนะครับ ว่ามันจะขี่ นิ่งหรือเปล่าอาการจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่กันสะบัดนะครับ กันสะบัดยังอยู่นู่นอยู่ ยังไม่ได้ย้ายมานะฮะ เดี๋ยวลองไปเทสดูก่อน ว่าอัตราขี่มันจะเป็นยังไงนะครับ โช้คก็เปลี่ยนใหม่นะครับ โช้คหลังที่แรกใส่โช้คอันนี้ ตัวนี้ตัวที่มันปรับ rebound ได้นะฮะ ตัวนี้ มันแข็งไปนะฮะสำหรับรถเบานะฮะ ถ้าใส่คันนู้นได้อยู่นะฮะ อันนี้เบาไปมันแข็งนะครับ ใส่คู่ ก็จะประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมี รถคันใหม่ๆ คลิปใหม่ๆ ลงให้ดูไว้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ